สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะ เราอยู่ในดีเกม Black Clover M Serve ไทยและนี่คือการมาของเจเมเลโอเลโอนาซึ่งบอกเลยว่าผมเตรียมเพชรไว้หกหมื่นเพชรนะครับผม หกหมื่น เพชร แล้วก็การอัพดาว อัพไว้สามนะครับผมผมก็จะทำห้าดาวเลยนะ ขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมวันนี้จะอัญเชิญเจนะครับผมให้เจมาสุ่มเจเพื่อให้ได้อาเจแล้วก็เพื่อเข้าทีมเจนั่นเอง แล้วก็นี่การอัพดาวนะครับผมการเอ้ยไม่ใช่การไอตัวดาวอัพตัวละครมีสี่นะครับตัวอัพตัวละครมีสี่นะครับแล้วก็นี่เลยเราดองไว้ให้เจแล้วเรียบร้อยตรงนี้ แล้วก็เราก็จะมีตั๋วอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าตั๋วด้วยนะผมจะจัดหนักจัดเต็มจนกว่าจะได้เจห้าดาวการ์ดห้าดาวนะครับผมไปลุยกันนะจุดๆนี้มาครับเจครับ ผมขอกราบเรียนเชิญเจครับมาสุ่มให้กระผมหน่อยครับ ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การสุ่มของเจครับ มาครับเจ มาเลย เจ๊เอาเอาเมาส์เมาส์เมาส์ โอเคเจ๊เห็นเนาะ มาครับตรงนี้อันนี้คือมือเจ๊นะไม่ใช่มือผมนะเอาล่ะเจ๊มาสุ่มแล้วครับสิบโลแรกประตูเงินพร้อมกับชุดกด skip ไปเลยเพราะว่าเจ๊รู้เจ๊เจ๊เขาเล่นนะเจ๊เขารู้ว่าประตูเงินกับชุดไม่สวยไม่ได้หรอกเออเนี่ยเจ๊เจ๊กดข้ามเลยนะครับผมต่อมาครับ มาครับอีกสิบโลครับตรงนี้ เฮ้ยไอ้นี่เต็ม ไปย่อยก่อน อ๋อหรือว่าเราใช้นี้เลยดีวะเราใช้นี้เลยก็ได้ มันเพิ่มได้เท่าไหร่วะ เพิ่มได้อีกสี่สิบ เพิ่มเลยก็ได้ เพิ่มเป็นห้าร้อยห้าสิบไปย่อยก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเยอะจัด ร้อยใบควรมีการ์ดนะควรมีการ์ดนะครับทุกคน ขอแยกแป๊บหนึ่ง ไม่ได้แยกเลย คือรอ guild war ไง คือรอ guild war ไงอันนี้ แบบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนิดหนึ่ง แล้วเราเลือก SSR ทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวมันไปย่อย SSR ทิ้ง โอเค คิดว่าเราต้องย่อยไปเท่าไหร่เนี่ย อืม เราสุ่มแบบไม่จำกัดขอเบิ่มเบิ่มตรงนี้โอเค มาเรายืนอยู่หน้ากอดอนเนี่ยแหละมันเต็มเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาย่อยนะครับผมอ่ะเจ๊สุ่มต่อครับ ไปครับตรงนี้ฮะ ประตูทอง ชุดธรรมดา หกร้อยใบ โอเคไม่ลืมตาปากครับตรงนี้กดข้าม หนึ่งการันตีได้มาหกตัว เฮ้ยได้มาหกตัวเลยเหรอโคตรเกินไป เอาละครั้งที่สามฮะ ไปครับประตูเงิน ชุดธรรมดาเออหือเออหือ นี่ฮะ ตรงนี้ฮะ มาทุกคนขอกำลังใจครับ ในการกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ตรงนี้ ข้ามไป รอบนี้ arena ต้องตีหรือดองครับ รอบนี้ต้องต้องต้องดองหรือตี แล้วแต่ครับ แล้วแต่ประตูทองชุดสวยมาแล้ว สองร้อยผมไม่ออกได้แค่การ์ดมาแล้วลืมตาปาก ขอสองเลย ขอสองเลยตรงนี้สองไหมอืมมาหนึ่ง ขอเป็นการ์ดก่อนแล้วกัน เพราะตัวมันอาจจะได้จากการันตีอยู่แล้ว นะครับผม
僕の
อันนี้กดไปได้เลย
友達になってくれないかな。
กดได้เลย
あら、
อ๋ออ๋ออ๋อ
私を呼んだの？
แป๊บนึง
身分と
กดตรงกลาง เอา เย่ขอบคุณสำหรับการติดตามใหม่นะครับเย่เจ๊เจ๊ได้การ์ดมาแล้วครับผมเย่ โอเคเพราะฉะนั้นเราขาดอีก เราขาดอีกสามการ์ดหรือเปล่าวะสองการ์ดเราขาดอีกสองการ์ด เราขาดอีกสองการ์ด แล้วก็ตัวละครขอขอไม่เยอะตัวละครขอไม่เยอะ โอเคมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง การ์ดขออีกสอง <laughs> การ์ดขออีกสองมาตรงนี้ประตูทองชุดสวยด้วยโอ้โหมาเลยตัวพร้อมการ์ดแน่นอนโอ้โห ดวงเจ๊สุดยอดว่ะดวงเจ๊มันสุดยอดว่ะ สองด้วยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตัวพร้อมตัวพร้อมการ์ดไปเลย กดได้กดได้เลย
君も僕の友達になってくれる？
ผมต้อง
何？おじさんの力が必要。
คนแก่คนนี้เรียบร้อย
おじさんも娘が三人いてね。
ผมต้องหน้าลุงอะไรวะ สีเขียว ไม่ใช่ โอเคได้การ <laughs> ได้โลตัสพร้อมพร้อมการโลตัสโอเคพร้อมใช้งานครับตรงนี้ มาไปต่อ โอเคประตูเงิน จุดสวย ผมจบที่สามร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอโอเค โอเคตรงนี้ skip ได้เลย skip ได้เลย หลุด rate ครับเจอตู้ตัวพร้อมการ์ดครับผมเออมาไปต่อตรงนี้ตัวพร้อมการ์ดที่ขอเป็นเจเมเลโอได้ไหม ซีซั่นหน้าตัวอะไรเหรอครับ ไม่รู้เลยครับอ๋อซีซั่นหน้าเหรอ วิลเลียมวันเจสกับ ชามี่ครับวิลเลียมวันเจสกับชามี่ ดวงผมแย่มากสองการันตีสี่ตัว สี่การ์ดสองการันตีสี่ตัวสี่การ์ดถือว่าคุ้มนะ ไปลืมตาอ้าปากเออได้แล้วมาได้แล้ว จริง ปึ๊บ มาตัวหนึ่งต้องเป็นตัวแล้วล่ะต้องเป็นตัวแล้วล่ะ ไม่แต่ได้การ์ดจะน่าจะคุ้มกว่า ได้เป็นการ์ดน่าจะคุ้มกว่า นะครับ เฮ้ยการ์ดว่ะ เจี๊ย สุดยอดดวงเจ๊ขอบพระคุณครับ สุดยอดดวงฮะ ตรงนี้การ์ดเราขาดอีกแค่หนึ่งเท่านั้น โอ้โห เซฮายครับผม โอ้โหไปต่อเลยครับดวงขนาดนี้ เจ๊ดวงแบบดวงขั้นสุดยอด โอ้โห ไปครับ ไป skip เลย โอเคดวงเจ๊มาว่ะขาดอีกแค่หนึ่งการ์ดแล้วก็หนึ่งตัวเดี๋ยวนะตัวเออตัวขอแค่ตัวเดียวอุ้ยจะได้ภายในหนึ่งการันตีเลยเหรอ เฮ้ยถ้าหนึ่งหนึ่งการันตีทำห้าดาวการ์ดห้าดาวได้ถือว่าสุดนะ ถือว่าสุดนะประตูทอง ชุดสวยด้วย มาครับตรงนี้ อ้าปากอืมยังยัง กิโลแล้วครับ กิโลแล้วไม่ได้นับครับ กด skip ก่อน นี่โอเค กิโลแล้วเหรอ อันนี้ผมไม่ได้สุ่มนะให้เจสุ่มหนึ่งร้อยโลครับหนึ่งร้อยโลมือทองของแท้และแน่นอนของจริงครับอาเจบอกเลยประตูทอง ชุดสวยหนึ่งร้อยพอดีลืมตาอ้าปาก เอ้ย อุ้ยดวงดีเกินดวงดีหลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นเอออุ้ยสองด้วยสองด้วยเอาดิตัวพร้อมการ์ดเลยปะล่ะ ตัวพร้อมการ์ดนี่น่าจะจบแล้วนะ ถ้าตัวพร้อมการ์ดนี่จบนะครับผม
身分と力の差を見せつけてあげるよ。
ปึ๊บโอเค cover มาลุ้นต้นลุ้นเป็นอะไรวะราชสีห์ใช่ป่ะราชสีห์ โอเคราชสีห์ราชสีห์ อุ้ยยังไม่มาว่ะ ได้เลย เจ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 ราชสีห์ อุ้ยอย่านะ ยัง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 มาราชสีห์อุ้ยสวัสดีคนดูเกือบสองร้อยท่านกันด้วยนะครับ
強烈なんだ。さあ、ぶっ先買い見せてみろや。
อะไร แค่แค่อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังมีตัวหนึ่งยังมีตัวหนึ่งยังมีตัวหนึ่ง โอเวอร์มาแล้วสวัสดีด้วยครับ
身分と力の差を見せつけてあげる。
วีรพัฒน์สวัสดีครับ มาสองร้อยท่านสวัสดีด้วยครับเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์ครับตรงนี้ปึ๊บมายัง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  โอเคการ์ดเหรอ โอ้ยเชี่ยถ้าได้การ์ดอีกนี่คือดวงดีจัดนะครับหนึ่งการันตีได้หลายการ์ดเฮ้ย ถามจริง โอ้โห อาเจ๊ดวงดีจัดไปต่อครับยังไม่ถึงการันตีเลยการ์ดมาสามใบแล้ว การ์ดมาสามใบแล้วร้อยสิบโลครับร้อยสิบโลการ์ดสามใบแล้วครับโอ้โหสุดเกินสุดเกินตัวยังไม่มานะเวอร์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  เวอร์จริงเวอร์จริงเวอร์จัดเวอร์จัดคนมันดวงดีครับบอกแล้วอาเจมาสุ่มอาเจเพื่อให้ได้อาเจอยู่แล้วครับตรงนี้เราทำการ์ดห้าดาวได้แล้วนะครับผมเราทำการ์ดห้าดาวได้แล้วเราเหลือแค่ตัวละครครับ ตัวละครขอแค่สองตัวแต่ตัวเดียวก็ได้แล้วครับเพราะว่านับหนึ่งการันตีก็จะเท่ากับสองตัวกับอันที่เราดองเอาไว้ก็จะทำห้าดาวการ์ดห้าดาวได้แล้วครับ เจ๊ควรมีการไหมครับควรอย่างแรงครับผมควรอย่างแรงมากโลที่ roll ที่เหลือเจ็ดสิบ roll ที่ร้อยสี่สิบครับร้อยสี่สิบตรงนี้ร้อยสี่สิบ ลืมตาปากไม่ไม่ โอ้โหเกินไปว่ะเกินไปว่ะตรงนี้ มากดข้ามได้เลย ต่อมาครับ ครั้งที่ ร้อยห้าสิบ แล้วถ้าตัวมันสองการันตีอีกล่ะก็ไม่ต้องใช้การอัพดาวครับผมไม่ต้องใช้ตัวที่อัพดาวครับ เออ มาดิจานขอแค่หนึ่งตัวขอแค่ตัวเดียว ขอแค่อีกตัวเดียวก็จะได้เจเมเลโอห้าดาวการ์ดห้าดาวมาเฉิดฉายแล้วครับผมตรงนี้ อุ้ยแล้วชิกิ ชิกิแจกห้ารายการสมาชิกมาพบกันลืมตาปากครับตรงนี้ขอบคุณน้องชิกิครับน้องบีน้องเซนน้องเบียร์ นะครับผม โอ้โหเวฟนะครับแล้วโนบีคุณโนบีก็ได้ไปด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม เลยครับสมาชิกจะมาพร้อมกับเจเลยหรือเปล่าตรงนี้มาดูกัน มาเฮ้ยอย่าบอกละกันไหม <laughs> เออใครที่เป็นสมาชิกนะครับสามารถส่งส่งสติกเกอร์เจมา มาได้นะครับผม มาตรงนี้เฮ้ย
私がコーラをしごいてやる。
มาแล้วฉันจะเคี่ยวรำพวกแกเองโอ้โหเจดูดีจัดตรงนี้โอ้จัดโอ้โหหนึ่งการันตีได้ห้าดาวการห้าดาวเนี่ย สุดยอดไปเลยครับผมตรงนี้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวสุ่มต่อโอ้โห ตรงตรงนี้กด skip ได้เลยโอเคเดี๋ยวให้เจ๊สุ่มต่อนะครับผม สุ่มจนกว่าจะการันตีได้เลยตรงนี้อีกสี่สิบ roll เท่านั้นเอ้ย มันจะจบแค่สี่สิบ roll เท่านั้นตรงนี้โอ้โห อย่าบอกนะ อย่าบอกนะมันจะจบเลยอะตรงนี้โอ้โห ตกใจหมดฮะตรงนี้ เออส่งสติกเกอร์เจมาร่วมร่วมสนุกกันได้ครับตรงนี้ใครเป็นสมาชิกนะครับ ใครเป็นสมาชิกสามารถส่งสติกเกอร์เจมาได้นะครับส่งรัวๆกันได้เลยนะครับ เอาละครับสามสิบ roll สุดท้ายครับมาครับประตูเงินครับไม่เป็นไรครับตอนนี้เราอุ้ยสวยมีโอกาสลุ้นอยู่ อุ้ยยังว่ะชิกกี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณชิกกี้นะครับเกินไปแล้วครับผมผมอิจฉาแล้วผมยังเกลือเออนี่มันเกิดมาเพื่อเจ๊ครับเจ๊สุ่มมาเจ๊เพื่อได้อาเจ๊อยู่แล้วครับตรงนี้ บอกแล้วผม main คนนี้ไม่เปลี่ยนใจโอเคน้องฮาเล่ main ใช้ใช้เพชรไปเลยครับตรงนี้โอ้เราเตรียมเพชรมาเยอะแยะตะแปะไก่นะครับผมแต่ว่ามันจบภายในหนึ่งการันตีครับผม มันจบภายในหนึ่งการันตีครับผมตรงนี้ลืมตาอ้าปากไม่ล่ะอย่างอย่างอย่างมา โอเคปึ๊บอ้าวผมได้สมาชิกเลยใช่ใช่ใช่น้องสินได้โอเค skip ได้เลย มา roll สุดท้าย การันตี สิบครั้งสุดท้ายใช้เพชรไปโอ้โหเรายังเหลือเพชรอีกเบิ่มๆเลยนะเรายังเหลือเพชรอีกเบิ่มๆเลยนะ ตรงนี้ประตูทองอยู่แล้วเพราะมันการันตีแต่ว่าต้องลุ้นลุ้นว่าได้สองหรือเปล่าลุ้นว่าได้สองหรือเปล่าตรงนี้ลืมตาอ้าปากมา มา เอาเพชรไปถลุงล้างลึกลับใช่ใช่เอาเพชรไปถลุงล้างลึกลับขอบคุณนะเจ๊มากๆครับ save save เพชรจัดจัด save เพชรจัดจัดตรงนี้
ババアじゃないよ、
โอเค
シスターだ。
อันนี้ได้ละเออเอาไว้ใช้กับร้านค้าลึกลับอย่างคุ้มนะครับผม โอเค มา ราชสีห์ ยังยังยัง มันต้องเป็นราชสีห์แล้วปลุกเสกในตำนานเออใช่แล้วครับร้านค้าลึกลับอย่างคุ้มนะครับทุกคนเอาเพชรไปซื้อกันนะครับปลุกเสกระดับตำนานนะครับตรงนี้ ขอบคุณนะครับชิกิเป็นสมาชิกมาแล้วสิบเอ็ดเดือนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม อีกครั้งหนึ่งด้วยครับสมาชิกขอบคุณมากๆครับ เฮ้ยมันมันมีโอกาสเป็นการ์ดไหมไม่มีแล้วมั้ง <laughs> มาเพชรเหลือศูนย์อ่ะมีอยู่จริงเออมาอาเจตัวสุดท้าย
私が貴様らをしごいて
หนึ่งการันตีเราทำห้าดาวการ์ดห้าดาวได้ครับผมโอ้โหขอบคุณอาเจมากๆครับ
たるんでるようだから鍛え直してやる。
กดข้ามไปเลยครับตรงนี้ โอ้งามๆครับกราบงามๆตรงนี้หนึ่งการันตีครับ มาดูกันตรงนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ให้แจ้งให้ทั่วโลกได้ทราบกันนะครับว่าอาเจมาสุ่มอาเจ แล้วได้อาเจห้าดาวภายในหนึ่งการันตีนะครับเพราะว่าผมดอง พอดีเป๊ะเลยล่ะพอดีเป๊ะเลยล่ะ ตรงนี้การ์ดครับ
たるんでるようだから鍛え直して。
การ์ดครับใส่ครับตรงนี้แล้วสวม เพิ่มไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปครับ ห้าดาว ปึ๊บ พร้อมกลับ เสริมแกร่ง ห้าดาว ปึ๊บ ตูม นี่ครับเกิดเพื่ออาเจฟเกิดมาเพื่ออาเจจริงๆนี่ล่ะ เซิร์ฟญี่ปุ่นอย่างฮาเซิร์ฟไทยเอาจริงเออเซิร์ฟญี่ปุ่นเขามาฮาแต่เซิร์ฟไทยเขาเอาจริงครับตรงนี้ นี่ฮะที่ดองเอาไว้เรียบร้อยทำเจห้าดาวก่อนปิดคลิปอันนี้ นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปปั้นอาเจต่อทำพลังหนึ่งแสนนะครับคลิปหน้าคลิปหน้าทำพลังหนึ่งแสนแน่นอนเพราะว่าเจได้ได้ห้าดาวกับการ์ดห้าดาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวปั้นพลังหนึ่งแสนแน่นอน ตรงนี้นะครับผม โอเคไปห้าดาวแล้วจบคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมครับทุกคนที่กำลังดูอยู่แล้วยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกม Black Clover M มาเล่นเล่นเลยครับเพราะว่าคุณได้ห้าดาวแบบนี้ง่ายๆแน่นอนอยู่ที่การ อยู่ที่ฝีมือคุณในการดองนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ